มาหากระสอบคุณน่ะ
สวัสดีค่ะพ้อกับช่องคนน้ำพองคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เป็นเช้ามื้อวันที่
คุณน่ะ
อ่าพ้อกับช่องคนน้ำพองมื้อเช้าวันที่ยี่สิบเอ็ดของเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะพี่น้องค่ะ
ก็มีบักนาวก็มี
มื้อนี้มาพบมาพ้อกันกับอยู่ตลาด ไอตลาดเช้าเอราวัณค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็สิเงียบแน่จักหน่อยเพราะว่าบุญบั้งไฟหัวกะแล้วค่ะ อ่าเดี๋ยวภาพบรรยากาศตลาดนัดยามมื้อเช้ามาให้พี่ให้น้องเบิ่งเป็นตลาด เป็นตลาดอยู่ข้างหนทางเลยค่ะเด้ออยู่ฝั่งหนทางเลยค่ะสองฝั่งทาง แต่ว่าฝั่งนี้ก็สิมีคนย่างเพราะฝั่งทางพุ่นอยู่ฝั่งพุ่นมันแดด ค่ะ ก็เก็บภาพบรรยากาศตลาดนัดยามมื้อเช้ามาให้พี่ให้น้องเบิ่งก็สิเงียบแน่จักหน่อยมื้อนี้เทิงเด็กน้อยเปิดเทอมใหม่เนาะค่ะเนาะค่ะ เด็กน้อยเปิดเทอมใหม่ก็สิเงียบแน่มื้อนี้ เท่ากับมาคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะเอา บรรยากาศตลาดนัดยามมื้อเช้ามาให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะ แล้วก็สิไปหายางเลาะเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ
กระแพงกระแหงไง
อันนี้ก็สิเป็นปลาเผา ปลาเผา
นี่ข้าวโพด
เผาไปน้ำขายไปพร้อมฮ้อนๆสดๆเลย
อันนี้กระบอกนาวอันนี้กัน
เป็นเพิ่นเผาอยู่เพิ่นย่างอยู่เพิ่น
บักฮ ง นี่กระบักถั่วนี่กระบักแตงจริงของยายเขียวเนี่ยยายเขียวฝากมาขาย
ข้าวโพด ข้าวโพดข้าวโพดเขียวโอ้ข้าวโพดหวานข้าวโพดขาวข้าวโพดหวาน
ข้าวโพดคุณนาย ข้าวโพดเอามา
เก็บภาพบรรยากาศตลาดนัดยามมื้อเช้าให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะแดดแดดมื้อนี้อยู่ฝั่งพุ่นแฮงแดดคักค่ะฝั่งพุ่นสิหันหน้าสู่แดดสิบ่ค่อยมีคนย่างปานใดสิไม่มีอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
ถุง จ้า
ค่ะข้าวโพดข้าวโพดขาว
ยายต้มบอกคุณลูกสิซื้อให้ เอาตัวซื้อตัวเออซื้อตั้งหากแถมตั้งหากตัว
ฟักทองก็มีของสวนของสวนเจ้าของเองบ่แม่
จ้า
ของสวนเจ้าของเพิ่นปลูกเอง
เฮ็ดเองล่ะของสวนเบิด
เพิ่นปลูกเองค่ะปลูกแล้วแล้วเพิ่นก็เก็บมาขายเองค่ะค่ะ
บ่ได้ซื้อหยังจักอย่างดอก
เตของเจ้าของหมดเลย
จ้า ปลูกเองปลูกแหนกินกับขาย
เก็บภาพบรรยากาศ เก็บภาพบรรยากาศตลาดนัดยามเช้ามาให้พี่ให้น้องเบิ่ง
ยายเอาอยู่
ก็สิเงียบแหน่จักหน้อยค่ะมื้อนี้เพราะว่าบนบั้งไฟก็จะหัวกะแล้วคนก็สิบ่ทันได้มีปานใดเนาะเทิงเด็กน้อยเปิดเทอมค่ะเฮาก็มาหายางเลาะคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะก็มาเลาะเอา ของใช้ของสอยของอยู่ของกินมาให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่า อันนี้ก็สิเป็นปลาทู ปลาทูเจ้าเก่าเจ้าเดิม เป็นตลาดอยู่ข้างถนนค่ะอยู่ฝั่งข้างอยู่ฟุตบาท ตลาดอยู่ข้างฟุตบาท ตลาดอยู่น้ำฟุตบาทอันนี้สิเป็นเม็ดผักในผัก เม็ดผักในผัก พ่อใหญ่นี่เราขายของสองอย่าง ขายหอดแหบ่จ้า แหน้ำสานเองบ่จ้า อุ้ยแหสานเองสานแล้วแล้วเพิ่นก็เอามาขายน้ำเพิ่นมาตลาด เพิ่นมาตลาดจังซี่เพิ่นก็ สานไปน้ำเพิ่นอันมันแล้วแล้วเพิ่นก็เอามาขาย ของใส่ของสอยเพิ่นก็หลายอันหลายแนว
อันนี้ซองเท่าใดนี่
เก็บภาพบรรยากาศตลาดยามมื้อเช้าให้พี่ให้น้องเบิ่ง อันนี้น้ำอ้อยบ่พอน้ำอ้อยสดคั้นเองเลยเจ้ คั้นเองเลยสดสดเลยตอนนี้ เมื่อเช้าเห็นคั้นเตเลยเตรวยอยู่ เมื่อเช้าเห็นบีบอยู่เมื่อเช้านี่ อุ้ยสับปะรดสับปะนัด เป็นตะหวานแผ่นั่งเป็นตะฉ่ำดีให้ฉ่ำดีแล้วแน่เป็นตะหวานให้ขายจังไดจ้า
โลยี่สิบห้าจ้า
โลละยี่สิบห้าบาท โลละยี่สิบห้าบาท ของเจ้าของสวนเองบ่จ้าหรือซื้อมา เจ้าของสวนเองบ่ เจ้าของสวนเพิ่นมาเองเลยจ้า ยามมื้อเช้าขายแพงยามมื้อแลงขายถูกเพิ่นบ่ว่าเช้าว่าโอ้บ่ว่าแลงว่าเช้าเพิ่นก็ขายถูกคือเก่าเจ้านี่จ้าสับปะรดเจ้าของสวน โลละยี่สิบห้าบาท ย่างไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะค่ะคนน้ำพองกับสิพาพี่น้องย่างเลาะไปเรื่อยๆคือกัน ถั่ว ของสวน ถั่วประกวบ พริก
อันนั้นอีหยังมันก่อนนะ
อันนี้อันนี้แม่นหยังมันนี่
คุยค่ะคุยเนี่ยนะ คุยเนี่ยแม่นเนาะไอ้มันสละโอ้ย
ค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
คุยกับคุยค่ะ
ขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพอง Channel เอาขายค่ะขาย ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ